สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคย ถ้าใครที่ชอบงานโครเชต์งานถัก กดติดตามช่องของคุณป้าไว้นะคะ ช่องฮอมโครเชต์โครเชต์สร้างงานสร้างรายได้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้ว เราจะมาถักต่อกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิม ถ้าใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะ มาถักดอกกุหลาบกันเลยค่ะ มาดูวิธีทำเลยนะคะ จะเริ่มต้นด้วยโซ่หนึ่ง คอทอในวงกลม10หลัก พอได้10หลักแล้วรูดให้ชิด เลื่อนห่วง รวบห่วงเข้าด้วยกันนะคะ เป็นวงกลม แถวต่อไป โซ่6ข้าม1โซ่ พัน1ครั้ง ตรงโซ่ถัดไป โซ่3ข้าม1โซ่ 1โซ่หรือ1หลักนะคะ ทำแบบนี้ไปจนครบแถวจะมีอยู่5หลัก เราก็มาจบตรงที่โซ่3ถักไปด้วยกันเลยนะคะ จะได้งานแบบนี้ แถวต่อไป โซ่หนึ่งคอทอ นะคะ โซ่สอง พันหนึ่งครั้ง สามหลัก ลงในช่องโซ่สามนี้นะคะ โซ่สองคอทอ จะได้งานแบบนี้ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่งคอทอโซ่สอง พันหนึ่งครั้งสามหลัก โซ่สอง คอทอ ได้สองกลีบแล้วนะคะดอกกุหลาบ ทำแบบนี้ไปจนครบ5กลีบ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกัน พอเราทำได้ครบ5กลีบแล้ว เราจะรวบห่วงกับหลักแรกนะคะที่เราถักคอทอไว้ ต่อไป โซ่หนึ่ง คอทอ โซ่สี่ มาดูตรงนี้นะคะ เราจะ สอดเข็มขึ้นมาแล้วก็ควักย้อนกลับลงไป แบบนี้ โซ่จะอยู่ด้านล่างนะคะ โซ่สี่ ทำเหมือนเดิมค่ะ ดึงขึ้นมาตรงที่คอทอ แล้วก็ย้อนกลับลงไป แบบนี้นะคะ ทำทั้ง5กลีบเลยค่ะโซ่สี่ เดี๋ยวไปดูการทำกลีบต่อไปชั้นที่สอง มาดูการทำกลีบดอกกุหลาบชั้นที่สองกัน จะเห็นว่าโซ่มันจะอยู่ใต้นี้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าทำยังไม่ครบนะคะ พอมาถึงตรงนี้ จะเห็นว่าโซ่จะอยู่ใต้กลีบดอกนี่นะคะ คอทอโซ่สอง แถวที่สองนี่เราจะพันหนึ่งครั้ง5หลัก พอครบ5หลักแล้วโซ่สอง คอทอ จะได้ ขออภัยค่ะ จะได้กลีบดอกแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ทำกลีบต่อไปด้วยการคอทอ โซ่สอง พันหนึ่งครั้ง5หลักเหมือนเดิม โซ่สอง คอทอ เราก็จะได้กลีบดอกชั้นที่สอง นะคะ2กลีบแล้ว3กลีบต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ถักให้ ครบแถวเลยนะคะ คุณป้าก็ถักมาจะครบแถวแล้วนะคะกลีบที่ แถวที่สองนะคะ เราจะจบงานด้วย คอทอนะคะ ติดกับ หลักแรกที่เราเริ่มต้น ต่อไปแถวนี้จะโซ่5เหมือนเดิมค่ะสอดขึ้นมา แล้วก็ย้อนกลับลงไปตรงคอทอนะคะ โซ่5ทำให้ครบ5กลีบ เหมือนเดิมค่ะ นะคะจะเห็นว่า ตรงที่เราทำโซ่สองไว้แล้วก็ย้อนกลับลงไปตรงที่เราถัก คอทอไว้นะคะ โซ่ก็จะอยู่ข้างล่างแบบนี้ นะคะทำให้ ครบ5กลีบเลย เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูชัดๆนะคะ พอเราทำโซ่ได้ครบ5กลีบแล้วจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ดูข้างใต้โซ่จะอยู่แบบนี้ จะทำให้ดอกกุหลาบเป็นชั้นๆนะคะ จะทำให้กลีบดอกเป็นชั้นๆ ต่อไป กลีบแถวนี้ทำเหมือนเดิมค่ะ คอทอ โซ่2แถวนี้เราจะ พัน1ครั้ง8หลัก นะคะ พอครบ8หลักแล้วโซ่2คอทอลงตรงช่องเดิม ทีนี้ก็ไปทำดอกต่อไปนะคะ แบบนี้โซ่2พัน1ครั้งไปอีก8หลัก จะได้เท่ากับ1กลีบดอกนะคะ ทำให้ครบ5กลีบ นะคะ ชิ้นงานจะเป็นแบบนี้ ทำให้ครบ5กลีบ คุณป้าก็ทำมาได้ครบ5กลีบแล้วนะคะ มาดูการถักกลีบที่ เป็น แถวสุดท้ายนะคะ ดอกกุหลาบ โซ่6ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็แทงย้อนลงไป เหมือนเดิมนะคะ แต่แถวนี้เราจะโซ่6ค่ะ ทำให้ครบเลยค่ะ จะมีอยู่5กลีบนะคะ คุณป้าถักโซ่มา5กลีบแล้วนะคะ เราจะทำแถวสุดท้าย ทำเหมือนเดิมค่ะ คอทอ โซ่2แถวสุดท้าย ในกลีบ1กลีบ จะมีอยู่11หลัก พัน1ครั้ง11หลัก คุณป้าทำได้ครบแล้วนะคะ 11 หลัก โซ่2คอทอลงตรงช่องเดิม กลีบถัดไปก็เหมือนเดิม คอทอ โซ่2แล้วก็ถัก 11 หลักในทุกกลีบเลยนะคะค่ะ คุณป้าก็ถักมาได้ครบแล้วนะคะ 5 กลีบ แล้วก็จบแถวเหมือนเดิมค่ะ เราจะตัดด้ายให้เหลือไว้ ใช้งานได้นะคะ ให้ไว้ยาวนิดนึงเอาไว้สอยติดกับตัวนี้นะคะ ค่ะ ก็ได้ดอกกุหลาบมาแล้ว จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นชั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการติดชิ้นงานกันนะคะ ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูการสอยติดนะคะ มันก็ไม่ยาก เพื่อนๆทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ชิ้นงานมันติดกันแบบนี้นะคะ นี่คุณป้าใช้เข็มสอย เมื่อกี้ทำไว้นะคะ เพราะเวลาทำมันจะบังมือเนาะ การเข็ม การสอย การเย็บก็เพื่อนๆก็ทำได้อยู่แล้วเนาะ ค่ะ สอยแบบนี้ค่ะ ให้ชิ้นงานมันติดกัน แบบนี้ไปเลยนะคะ ตรงที่รูตรงกลางไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกกุหลาบไปติดทับไว้ ทีนี้เราก็เก็บด้ายไว้ข้างใต้นี้เลยนะคะ ค่ะ เก็บด้ายไว้เลย แบบนี้เลยนะคะ ตัดด้ายซ่อนด้ายให้เรียบร้อย ให้มันยืดๆตรงนี้หน่อยนะคะ ไม่เป็นไร ต่อไปเราก็จะใช้เข็มสอยเหมือนเดิมค่ะ ที่เราเหลือด้ายไว้อย่างนี้นะคะ เอามาสอยติดนะคะ เพื่อนๆทำได้อยู่แล้วเนาะ อาจจะทำสวยกว่าคุณป้าอีกนะ ค่ะ ค่ะ งานเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถักง่ายเนาะ เป็นเราก็ได้ของใช้ในบ้านแล้วนะคะ สวยงาม ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกับคุณป้าในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ